เรื่องย่อหนังไทยในครั้งนี้พบกับภาพยนตร์ไทย เรื่องทายาทลูกทุ่ง บริษัทผู้สร้างคือประเทืองฟิล์ม พบยอดลูกทุ่งขุนพลเพลงยิ่งใหญ่ เมืองมนต์เพลงดังกระหึ่ม ฟ้าครึ้มฝนยังต้องสว่าง มนต์ขลัง 12 เพลงดังของทายาทลูกทุ่ง สุรชัย สมบัติเจริญ นำแสดงโดยสุรชัย สมบัติเจริญ พิสมัย วิไลศักดิ์ วาสนาสิทธิเวช ทิติมาสังขพิทักษ์ ภูมิพัฒนายุทธ ชูศรีมีสมมน บูวิมูลนันท์ พิภพผู้พิญโย เด๋อดอกสะเดา ดูดอกกระโดน ดีดอกมะดัน กำกับการแสดงโดยอนิรุทธนุชไพโรจน์ อำนวยการสร้างโดยวีรศักดิ์จุนนิพิสิทธิ์วงศ์ เป็นภาพยนตร์ 35 มม บันทึกเสียงในฟิล์ม ฉายเมื่อวันที่ 20 กันยายน ในปีพ.ศ. 2523 ที่โรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมไทย และวอชิงตัน สำหรับเรื่องย่อหนังไทยกับภาพยนตร์ไทย เรื่องทายาทลูกทุ่ง เริ่มจาก สุรชัย แสดงโดยสุรชัยสมบัติเจริญ เดินทางกลับจากอังกฤษ โดยมีพิภพแสดงโดยพิภพผู้พิญโย ไปคอยรับอยู่ที่สนามบิน และในขณะที่สุรชัยกำลังเดินไปขึ้นรถอยู่นั้น สายตาก็เหลือบไปเห็นคนคล้องพวงมาลัยอยู่ที่คอ สุรชัยจึงนึกถึงพ่อขึ้นมาได้ จึงสั่งให้พิภพไปซื้อพวงมาลัย เพื่อเอาไปถวายรูปพ่อที่บ้าน หลังจากที่สุรชัยกลับมาถึงบ้านแล้ว ศรีนวลแสดงโดยพิสมัยวิไลศักดิ์ผู้เป็นแม่และน้องๆก็ได้มาต้อนรับอย่างอบอุ่น เมื่อสุรชัยมาถึงบ้าน ก็ตรงเข้ามาเคารพรูปถ่ายพ่อสุรพลที่ได้ล่วงลับไปแล้วทันที และหลังจากนั้น สุรชัยก็ทราบข่าวว่ามริสาคู่รักของตนกำลังนอกใจตน จึงได้โทรศัพท์ไปต่อว่าต่อขานมริสาเป็นการใหญ่ ซึ่งมริสาก็ไม่ว่าอะไร และชวนสุรชัยไปเที่ยวเต้นรำที่บาร์ดิสโก้แห่งหนึ่ง เมื่อสุรชัยเห็นหน้ามริสาเข้า ก็ตั้งท่าจะต่อว่ามริสา แต่มริสารู้ทันก่อน จึงชวนสุรชัยออกไปเต้นรำกัน เพื่อให้สุรชัยลืมความขุ่นเคืองตน และในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังเต้นรำกันอยู่นั้น แฟนคนหนึ่งของมริสาก็มาพบเข้า จึงได้เกิดเรื่องชกต่อยกันขึ้นกับสุรชัย จนกระทั่งตำรวจมา ทั้งหมดจึงได้แยกกันหลบหนีไป สุรชัยได้หลบหนีเข้าไปในบ้านของเสี่ยบูแสดงโดยบูวิบูลย์นันท์ซึ่งเสี่ยบูกำลังปลอบคนใช้อยู่ เมื่อเสี่ยบูกับคนใช้ได้เห็นสุรชัยวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาในบ้านก็ตกใจ ทั้งคู่จึงร้องพร้อมๆกันขึ้น เมื่อต่อแสดงโดยเด๋อดอกสะเดาซึ่งเป็นลูกของเสี่ยบู ก็ได้ยินเสียงพ่อร้องก็รีบวิ่งลงมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อของตนเมื่อต่อเห็นสุรชัยแล้วก็วิ่งเข้าไปสวมกอดด้วยความดีใจเพราะสุรชัยกับต่อเป็นเพื่อนรักกันสุรชัยจึงเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ต่อฟัง ต่อจึงแนะนำให้รู้จักกับน้องสาวชื่อตุ๊กตานำแสดงโดยวาสนาสิทธิเวช ต่อจึงชวนสุรชัยมาตั้งวงชาโดด้วยกันซึ่งต่อเพิ่งจะตั้งวงขึ้นมาใหม่ๆสุรชัยก็ตอบตกลงโดยนัดหมายมาซ้อมกันที่บ้านของต่อในขณะที่ฝึกซ้อมกันเรื่อยมาด้วยความเห็นชอบของบูและอีชูแสดงโดยชุดศรีมีสมมวลซึ่งชอบทางดนตรีประเภทนี้อยู่มากต่อมาสุรชัยได้พบกับมาริสาซึ่งกำลังเดินกับผู้ชายอยู่แต่พอมาริสาเห็นสุรชัยเข้าก็เลยเดินเลี่ยงหลบไป ต่อมาสุรชัยก็ได้ทะเลาะกับมาริสาอีกเรื่องมาริสามีแฟนมากมาย มาริสาพยายามอธิบายให้สุรชัยเข้าใจว่าตนนั้นยังรักสุรชัยเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ที่ต้องทำเช่นนี้เพราะต้องการช่วยกู้ฐานะของพ่อซึ่งกิจการกำลังทรุดโทรมโดยทำเป็นรักกับเสี่ยหลายๆรายเพื่อต้องการเอาเงินมาใช้หนี้ให้พ่อแต่สุรชัยไม่ยอมเข้าใจใดๆทั้งสิ้น แต่สุรชัยเสียใจมาก จึงหันมาดื่มเหล้า และเล่นการพนันเพื่อประชดชีวิตตัวเองเมื่อตุ๊กตารู้เข้าจึงเฝ้าติดตามดูแลสุรชัยด้วยความเป็นห่วงใย และพยายามปลอบโยนเตือนสติให้กับสุรชัยเลิกทำตัวเหลวแหลกอยู่ตลอดเวลาจนสุรชัยเริ่มมองเห็นความน่ารักและความดีของตุ๊กตา จึงเริ่มหลงรักตุ๊กตามาตั้งแต่นั้น ส่วนศรีนวลผู้เป็นแม่ของสุรชัยเห็นการทำตัวเหลวแหลกของลูกชายก็ไม่พอใจจึงเรียกสุรชัยเข้าไปว่ากล่าวตักเตือนแต่สุรชัยกลับต่อว่าผู้เป็นแม่เพราะกินเหล้าหนักขึ้น เมื่อสุรชัยไปถึงบ้านของต่อก็ล้มลงนอนหมดสติอยู่ในห้องรับแขกตุ๊กตาเห็นดังนั้นจึงได้เอาผ้าเย็นมาลูบตัวให้กับสุรชัย เมื่อสุรชัยฟื้นขึ้นมาและเห็นตุ๊กตาเป็นมาริสาจึงได้เข้าสวมกอดจูบตุ๊กตาเป็นการใหญ่พร้อมกับด่าว่าสาดเสียเทเสียตลอดเวลาจนตุ๊กตาทนฟังไม่ได้วิ่งร้องไห้หลบหนีไปพอวันรุ่งขึ้นต่อลงมาไม่เห็นสุรชัยจึงถามอีชู ซึ่งกำลังเอากาแฟไปให้ตุ๊กตาอีชูจึงบอกว่าสุรชัยกลับไปตั้งแต่เช้ามืดแล้วต่อจึงตามอีชูไปที่ห้องของตุ๊กตา และเห็นตุ๊กตาตาบวมจึงถามตุ๊กตาว่าเป็นอะไร ตุ๊กตาไม่ยอมบอกอีชูต่อจึงบอกแทน เมื่อต่อได้ฟังอีชูบอกว่าตุ๊กตาถูกสุรชัยปลุกปล้ำกอดจูบจึงโกรธแค้นมากรีบตรงดิ่งไปที่บ้านของสุรชัยทันทีเมื่อต่อถามแม่ของสุรชัยว่าสุรชัยอยู่ที่ไหนแม่ของสุรชัยจึงบอกต่อไปว่านอนอยู่บนห้องพร้อมกับให้ขึ้นไปหาสุรชัยเองเพราะว่าเป็นเพื่อนรักกัน เมื่อต่อได้ฟังดังนั้นจึงรีบตรงดิ่งไปที่ห้องด้วยความโกรธสุรชัยจึงอธิบายเรื่องทั้งหมดให้ต่อฟังและในขณะที่เขาเมานั้นเขาก็ต่อว่ามาริสาเท่านั้นเองพร้อมกับบอกว่าเขารักตุ๊กตา ทั้งสองพูดคุยกันอยู่นั้น ศรีนวลได้แอบฟังและรู้เรื่องราวมาโดยตลอดทำให้ความโกรธของต่อที่มีต่อสุรชัยเมื่อสักครู่นี้จางหายไปโดยปลิดทิ้งและรีบกลับไปขอโทษน้องสาวแทนสุรชัย เมื่อสุรชัยมาที่บ้านของต่อเพื่อจะขอโทษตุ๊กตาเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้แต่ตุ๊กตาไม่ยอมลงมาพบหน้าสุรชัย สุรชัยจึงร้องเพลงตุ๊กตาใจดำและนั่งเฝ้าตุ๊กตาอยู่ที่เก้าอี้ใต้ต้นไม้ที่สนามหญ้าจนกว่าตุ๊กตาจะยอมให้เขาพบหน้าพอตกกลางคืนตุ๊กตาก็เปิดหน้าต่างมาดูว่าสุรชัยยังนั่งอยู่ที่เก้าอี้ใต้ต้นไม้เดิมอีกหรือไม่เมื่อสุรชัยเห็นตุ๊กตาเปิดหน้าต่างออกมาดูจึงได้ร้องเพลงหนาวจะตายอยู่แล้วขึ้นและตุ๊กตาก็ได้ร้องตอบสุรชัยจนจบเพลง หลังจากคืนวันนั้นตุ๊กตาจิตใจก็เริ่มอ่อนไหว และเริ่มรักและสงสารสุรชัยเมื่อไม่เห็นเขามาที่บ้านนานแล้วก็เกิดมีความคิดถึงจึงชวนต่อพี่ชายออกอุบายให้สุรชัยไปร่วมงานประกวดชาโดแต่เมื่อไปถึงที่บ้านของสุรชัยก็ไม่พบและทราบว่าสุรชัยไปที่บ้านปู่ที่สุพรรณบุรี ตุ๊กตาจึงชวนต่อไปหาสุรชัยทันทีและเมื่อทั้งหมดพบกันต่างเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีต่างก็เที่ยวกันอย่างสนุกสนานตามประสาหนุ่มสาววัยรุ่น ต่อมาศรีนวลก็ได้ขอร้องให้สุรชัยเลิกเล่นดนตรีชาโด หันมาตั้งวงดนตรีลูกทุ่งเพื่อเอาเพลงของพ่อมาร้องใหม่ ซึ่งสุรชัยก็ตกลงเพราะสุรชัยสงสารแม่ ที่รักและเป็นห่วงตน ถึงแม้พ่อจะตายจากไปแล้ว ก็ยังไม่คิดจะมีพ่อใหม่เพราะเป็นห่วงลูกๆทั้งนั้นสุรชัยจึงเริ่มหันมาร้องเพลงลูกทุ่ง ศรีนวลจึงแนะนำให้สุรชัยไปหาสมชาย เมื่อสมชายเห็นความตั้งใจของสุรชัยที่จะยึดอาชีพร้องเพลงลูกทุ่งของพ่อก็ดีใจ จึงพาสุรชัยไปหาประจวบที่บ้านเมื่อประจวบเห็นหน่วยกล้าและน้ำเสียงของสุรชัยก็ตกลงตั้งวงดนตรีจนกระทั่งสุรชัยได้เป็นยอดลูกทุ่งของไทยจนชื่อของสุรชัยและเพลงของเขาฮิตติดหูแฟนๆเป็นอย่างมาก และต่อมาได้มีการจัดประกวดยอดลูกทุ่งของเมืองไทย ที่วัดกระโจมทองจังหวัดสมุทรสาครสุรชัยได้รับพวงมาลัยอย่างท่วมท้นและครองชนะเลิศไปในที่สุด ซึ่งหนังสือต่างก็ประโคมข่าวในการเป็นยอดลูกทุ่งของสุรชัยทุกฉบับมริสาอ่านข่าวหนังสือพิมพ์ว่าสุรชัยชนะเลิศเป็นแชมป์ลูกทุ่งก็ดีใจภูมิใจในตัวของสุรชัยเป็นอย่างมากจึงชวนเสี่ยคนหนึ่งไปดูการแสดงดนตรีของสุรชัยในงานแห่งหนึ่งจนนิวัฒน์แสดงโดยภูมิพัฒนายุทธเกิดความไม่พอใจทั้งคู่เกิดการทะเลาะกันพอดีพ่อของมริสากลับมานิวัฒน์จึงเดินออกจากบ้านของมริสาไป และหลังจากนิวัฒน์เดินออกไปจากบ้านมริสาได้ไม่นานก็มีเสี่ยคนหนึ่งเอาของขวัญมาให้กับมริสา มริสาจึงบอกให้เสี่ยคนนั้นพาไปดูดนตรีของสุรชัย และในระหว่างที่ทั้งสองกำลังดูดนตรีอยู่นั้น นิวัฒน์ก็เข้ามาพบพอดีจึงเกิดมีปากเสียงกับเสี่ยคนนั้นเข้าจนเสี่ยคนนั้นทนไม่ได้ชักปืนขึ้นมาจะยิงนิวัฒน์แต่กระสุนพลาดไปโดนมาริสา ทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชุลมุนที่หน้าวงดนตรีนิวัฒน์เห็นเหตุการณ์ดังกล่าว ก็ตกใจจึงรีบหนีไป สุรชัยรู้ว่ามาริสาถูกยิงจึงเข้าประคองไว้ เธอจึงเผยใจว่าเธอยังรักสุรชัยเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่สิ่งทั้งหมดที่เธอทำลงไปก็เพราะพ่อของเธอเท่านั้น เมื่อมาริสาจากไปแล้ว ทางบ้านของสุรชัยก็เกิดความเป็นห่วงสุรชัย กลัวว่าสุรชัยจะเสียใจ แล้วหันกลับไปใช้ชีวิตอย่างเก่าอีก ศรีนวลจึงไปสู่ขอตุ๊กตาต่อบู ทั้งหมดมีความเห็นดีเห็นชอบด้วย จากนั้นทุกคนก็ไปชมดนตรีของสุรชัยสมบัติเจริญ เพื่อเป็นกำลังใจ สุรชัยได้ออกมาร้องเพลง และเขาก็ได้ประกาศต่อหน้าประชาชนที่มาชมว่า เสียงตบมือของประชาชน เขาขอมอบให้กับวิญญาณของพ่อสุรพล พวงมาลัยขอมอบให้บูชาพระคุณแม่ แต่ดวงใจขอมอบให้ตุ๊กตาคนเดียว และนี่คือเรื่องย่อหนังไทยกับภาพยนตร์ไทยเรื่องทายาทลูกทุ่ง เป็นภาพยนตร์ชีวิตจริงของสุรชัยสมบัติเจริญ ยอดนักร้องลูกทุ่ง ลูกชายของสุรพลสมบัติเจริญ ที่ธีรพลชาวประดิษฐ์กล้าทุ่มทุนเอามาสร้างเป็นภาพยนตร์เพื่อให้ความบันเทิงแก่ท่าน ซึ่งในเรื่องนี้มีเพลงดังของสุรพลสมบัติเจริญ ประกอบกว่า10 กว่าเพลง จากเสียงร้องและการแสดงของสุรชัยสมบัติเจริญ ในภาพยนตร์เรื่องทายาทลูกทุ่ง สำหรับท่านที่ชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe ติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดในการชมคลิปทางช่อง Cinemaya Studio ไม่ว่าจะเป็น เรื่องเล่าขานตำนานหนังไทย เรื่องย่อหนังไทย สปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีต และคลิปอื่นๆที่จะตามมาให้ท่านชม ในอนาคตสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ